สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องของ มิวสิคเดอะซัน นะคะ วันนี้มิวจะมาทำนายดวงภาพรวมในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด ให้กับชาวราศีมังกร หรือผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีมังกร รวมไปจนถึงผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้นะคะแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการดูดวงในครั้งนี้ เป็นการดูดวงแบบภาพรวม มิวไม่ได้เจาะจงดวงใครเพียงดวงเดียว เพราะฉะนั้นจะต้องมีทั้งตรงและไม่ตรงบ้างนะคะ คำทำนายไหนที่ตรงไม่ว่าจะดีหรือว่าไม่ดี ให้คุณนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวของคุณเอง ส่วนคำทำนายไหนที่ไม่ตรงให้มองผ่านได้เลย นั่นแปลว่าไม่ใช่ดวงของคุณค่ะ และถ้าท่านใดอยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับมิวนะคะ เดี๋ยวมิวใส่ข้อมูลไว้ให้ด้านขวาบนนี้ สามารถทักหามิวได้เลยค่ะ ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอมิวเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นค่าครูและเป็นแรงบันดาลใจให้กับมิวได้นะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนมิวเพิ่มเติม สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณได้ที่กล่องข้อความด้านล่างเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสับไพ่และดูดวงไปพร้อมๆกันนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของชาวราศีมังกรนะคะ ของผู้ที่ผ่านเข้ามาพบเจอคลิปนี้ทุกท่านเปิดทางเปิดดวงให้มิวทำนายดวงให้หน่อยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ดวงภาพรวมของคุณในช่วงนี้นะ มิวมองว่าคุณนะคะ จะรู้สึกอ่อนเพลียง่าย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อกับปัญหาที่พบเจอนะคะ มันจะมีอุปสรรคหลายอย่างเข้ามาขัดขวางคุณ แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคเท่าไหร่นะ มันอาจจะมีฟีล มีความรู้สึกเข้ามาบ้าง แต่คุณก็ยังคงลงมือทำ ยังคงที่จะไปต่อกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันอาจจะมีช่วงจังหวะที่ดาวลงบ้าง เห็นไหม มีสามใบที่มันหม่นหมองลงนะคะ แต่ดูนะคะว่าใบอื่นคือสว่างมากเลยนะคะ อีกเจ็ดใบที่เหลือ ดังนั้นในช่วงเดือนนี้เนี่ย ถ้าหากว่าคุณจะมีความรู้สึกไม่โอเคบ้าง รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อบ้างเนี่ย มิวมองว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องปกติ อย่าได้ไปใส่ใจหรือไปให้ค่ากับความรู้สึกนั้นมากเกินไป อย่าไปจดจ่อกับความรู้สึกนั้นมากจนเกินไป นะคะ ให้คุณรีบดึงตัวเองขึ้นมานะ เพราะยังมีอีกหลายอย่างที่คุณยังทำได้ ยังมีอีกหลายอย่างที่คุณจะต้องทำนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่ดวงของคุณเนี่ยกำลังเปลี่ยนถ่ายไปสู่จังหวะที่ดีขึ้นของชีวิต มันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างที่มันมาจากความรู้สึกของคุณ อะไรที่รออยู่มันอาจจะนาน อะไรที่มันทำอยู่เนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางบ้าง แต่สุดท้ายแล้วจะผ่านพ้นไปได้แน่นอนค่ะ เรามาดูในตำแหน่งแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องหน้าที่การงาน ช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้ว เป็นช่วงที่คุณจะได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น อาจจะมีทั้งคนที่ความคิดเห็นตรงกับคุณ หรือความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการพูดคุยนะคะ รับฟังความคิดเห็นของกันและกันให้มากขึ้น เน้นประชุมงานนะคะ เน้นวางแผนงานร่วมกัน จะช่วยให้การงานของคุณนะคะ เป็นไปได้อย่างราบรื่น ใครที่คาดหวังอยากจะเจริญก้าวหน้าเติบโตในหน้าที่การงานตรงนี้ อาจจะต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อน คุณจะต้องผ่านบททดสอบเกี่ยวกับการทำงานกับคนหมู่มากนะคะ การบริหารจัดการเรื่องเวลาและเรื่องการวางแผนงาน จึงจะทำให้มีทิศทางเกี่ยวกับการเติบโตในโอกาสถัดไป สำหรับคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ ยังทำต่อได้เรื่อยๆ อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการเข้าหาเพื่อน คนใกล้ตัวให้มากขึ้น จะช่วยให้งานของคุณราบรื่นและไปต่อได้มากขึ้นค่ะ ส่วนใครนะคะที่กำลังรอคอยงานอยู่ มิวมองว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ เป็นงานที่คุณรู้สึกตรงใจ เป็นงานที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วมีพลังงานที่ดี อยากที่จะไปทำงานมากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองมีไฟในการทำงานมากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่รองานอยู่มีเกณฑ์ได้งานค่อนข้างสูง ช่วงจังหวะที่มีเกณฑ์ได้งานจะอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ที่สามเป็นต้นไปนะคะ ส่วนใครที่มีธุรกิจหรือว่ามีงานเสริมอยู่แล้ว ช่วงนี้ถือว่าดีนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่งานของคุณเนี่ยมีคนเข้ามาช่วย มีคู่ค้าสมาคมใหม่ๆ มีบริวารลูกน้องช่วยเหลือดีนะคะ หรือถ้าอยากจะขยับขยายอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถลงทุนทำได้ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะได้ลงมือทำทุกอย่างนะคะ อย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ แค่คุณจะต้องมีแบบแผนนะคะ รองรับอย่างชัดเจนนะ ได้วางแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้ลงมือทำอย่างเต็มที่ แต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้เริ่มวางแผนหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงแค่ช่วงจังหวะที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หรืออยากจะปรับเปลี่ยน อยากจะขยับขยายอะไร ก็ต้องวางแผนใหม่นะคะ วางแผนให้ดีให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยลงมือทำในช่วงประมาณสิ้นเดือนหรือต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปก็ยังไม่สายนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ ถัดมานะคะในเรื่องของการเงิน ดวงการเงินในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ มันมีหลายอย่างที่คุณอยากได้อยากมีนะคะ อยากใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเงินเยอะมากๆ แต่ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีมากนักในการใช้เงินนะคะ ในช่วงนี้ยังคงต้องรัดเข็มขัด ยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเงินของคุณจะหมดไปกับเรื่องของสถานที่พักอาศัยคนในครอบครัวนะคะ การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ balance ยากสักนิดนึง แต่ว่าคุณสามารถที่จะทำได้ แต่อาจจะต้องเด็ดขาดนะคะ อย่าใช้จ่ายเกินตัวนะ อย่าเอาเงินไปใช้เกี่ยวกับของฟุ่มเฟือยมากเกินไป ในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องเน้นนะคะ ว่าเงินก้อนนี้ใช้ทำอะไร เงินก้อนนั้นใช้ทำอะไรวางแผนให้ชัดเจน แล้วการเงินของคุณเนี่ยมันจะกลับมาโฟในช่วงประมาณสัปดาห์ที่สามถึงสัปดาห์ที่สี่นะคะ การเงินของคุณจะราบรื่นขึ้น หรืออาจจะมีเงินจากคนรักนะคะ คนใกล้ตัวคนในครอบครัวเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะเป็นเงินก้อนเงินจากการลงทุนในช่วงที่ผ่านมานะคะ ทำให้การเงินของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่บริหารจัดการได้ลงตัวขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำให้นำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะคะ อย่างที่คุณคาดหวังไว้เกี่ยวกับเรื่องสถานที่พักเรื่องยานพาหนะ อันนี้ยังไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันจะส่งผลให้สะดุดติดขัดหนักมากนะคะ ทำให้คุณเกิดความเครียดหมุนเงินไม่ทันมีปัญหาอื่นๆตามมาได้อีกนะ ในช่วงนี้ใจเย็นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ก่อนนะคะ ถัดมานะคะในเรื่องของความรักกันบ้าง สำหรับดวงความรักนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่มีมองว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนจริงจังนะคะ เข้ามาในชีวิต เป็นคนที่จะสามารถสร้างความสุขนะคะ สร้างเสียงหัวเราะเป็นครอบครัวที่ดีให้กับคุณได้ในอนาคตต่อไป แต่ในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึง ดูโปรไฟล์ดีๆนะคะ ว่าเขาเนี่ยโสดสนิทจริงหรือเปล่า มีลูกติดไหมนะคะ หรือว่ามีปัญหาทางความรักใดๆที่ยังไม่ชัดเจนอยู่หรือเปล่า อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ต้องให้เขาไปเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต่อมานะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์อยู่ในทิศทางที่ดีนะ คนรักของคุณเนี่ยให้ความดูแลดี เป็นคนที่คอยแบ่งปันนะคะ คอยช่วยเหลือ คอยแชร์ให้กับคุณเนี่ยอยู่เสมอเลย เขาทั้งรักแล้วก็เป็นห่วงคุณนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีบ้างนะ ที่ตัวเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือตัวคุณเองเนี่ยค่ะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เลยอาจจะทำให้บางช่วงของความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ มันอาจจะมีปัญหากันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ไม่ลงรอยกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้น ความสัมพันธ์จะกลับมาเป็นครอบครัว มาเป็นคนที่รักกันนะคะ ดูแลช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะ อาจจะมีแค่บางช่วงเท่านั้นนะคะ ในช่วงที่รู้สึกไม่โอเคก็ค่อยๆทำใจให้สบายแล้วค่อยปรับความเข้าใจกันจะดีที่สุดนะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับสภาพอากาศให้มากขึ้นนะ มีเกณฑ์ที่คุณนะคะ จะแพ้อากาศ แพ้ฝุ่นละอองนะคะ หรืออาจจะเป็นหวัดจากละอองฝนนะคะ ฝนตกแบบนี้เป็นต้นนะ ช่วงนี้ก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ทานวิตามินเสริมเพิ่มเติมจะช่วยให้ร่างกายนะคะ ฟื้นฟูได้เร็วขึ้น หรือมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับปอดหัวใจนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในช่วงนี้อาจจะต้องเข้ามาโฟกัสในส่วนนี้ให้มากขึ้นนะ และสุดท้ายเรามาเช็คกันอีกว่าไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมีนาคมนี้กันบ้าง มิวจะเปิดขึ้นมาสามใบนะคะ ใบที่หนึ่ง ปิดบัง ใบที่ สอง เลิกลาและใบสุดท้าย ดุดัน ในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเปิดใจให้กับใคร ใครที่เข้ามาค่ะ คุณจะมีความกังวล ว่าเฮ้ยเขาจะเข้ามาด้วยผลประโยชน์ไหม เขาจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกไม่โอเคไหมนะคะ เป็นช่วงจังหวะหลายอย่างมากๆที่คุณจะรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครอย่างเต็มที่นะ แล้วก็ใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะ ยืดเยื้อมานานไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่อะไรยังไง ในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้จบ มีเกณฑ์ที่จะได้เลิกลากันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะหัวร้อนได้ง่ายนะ เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างดุนะคะ พยายามปรับในเรื่องอารมณ์ให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ย คนรอบข้างจะไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ผู้ค้าสมาคมเนี่ยอาจจะกลัวคุณได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ เน้นควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกให้ดี ถ้าหากว่าอยากที่จะมีคู่ค้าสมาคมใหม่ๆ อยากให้ทุกอย่างก้าวหน้าเป็นไปอย่างที่ภาพรวมของเดือนนี้บอกมานะคะ ก็ให้ควบคุมเรื่องอารมณ์เรื่องสติของตัวเองให้ดีค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูเลขนำโชคให้กับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมีนาคมนี้กันบ้างนะคะ เลขแรก เลขแปด เลขที่สอง เลขศูนย์ และเลขสุดท้ายเลขสี่ค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรทุกท่านด้วยนะคะ คิดหวังอะไรไว้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้คุณลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขตลอดเดือนนี้นะคะ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนำคำแนะนำในวันนี้นะคะ จากไพ่ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวของคุณเอง และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ